ครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮากามาเจอ ความแซ่บความนัวกันอีกแล้วครับผม เอาละคุณแม่มีหยังน้อที่โชว์ทั้งบ้านเนาะให้พ่อแซ่บพ่อนัวกินข้าวแซ่บกินนัว
สวัสดีจ้า อัน
เตรียมงานหยังคุณแม่ล่ะ
เก็บร้านเร็วๆหิวข้าว
หิวข้าวเนาะหาแนวกินตัว
จ้าได้เวลากินจ้า
ครับผม
ยายนุ่งก็เลยไปย่างตลาดจ้ามื้อนี้
โอ้
เพราะว่าเนื้อก็บ่ยังอยู่ร้าน
ได้หยังมาล่ะคุณแม่
เปลี่ยนอาหาร ได้กุ้งมาจ้า
อ้าวเฮ็ดกุ้งเต้นหรือว่ากุ้งเขย่า
ยายนุ่งเทศกุ้งเขย่าจ้า
กุ้งเขย่า
จ้า
เฮ็ดคือค็อกเทลเนี่ยบ่ อ้าวไหนไปเอาตัวกุ้งมาให้เพิ่นเบิ่งดู แม่นคุณแม่มันเป็นตัวจังไดมันกุ้งใหญ่หรือกุ้งทะเลหรือกุ้งน้ำจืดกุ้งจังได เบิ่งดู เป็นความลับจังนะเปิดแอะ
นี่จ้าสดๆร้อนๆเลยจ้า
ห้วย กุ้ง โอ้โหกุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้น่ตัวนี้
เพิ นหัวกระสอนขึ้นมาจากบ่อ
ป๊า ดกุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้นท่านผู้ชมครับนี่แหละ
จ้า นี
ส่มัยนั้น แม่นนายฮ้อยเป็นเด็กน้อยโอ้ยล่องไปพร้อมหยิบเข้าปากไปน้ำครับผม
นี เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กำของที่ละกำพุ่น
ยังบ่ทันตายจากโตเลยจ้า
เอื้อยตีมือไว้ก็บ่ฟัง <laughs> ตอนเป็นเด็กน้อยมึงอย่ากินหลายข้าพเจ้าสิบ่ได้กินว่าซั่น
สอนได้เท่าใดยานุ่งคือกันป้ายใส่ตะปากป้ายใส่ตะปากเลยบ่ได้ไปบ้านจักเทื่อ
มันก็บ่เป็นพิษเป็นภัยเนี่ยเนาะตะกี้เนาะคุณแม่เนาะแต่กิน
จ้า กิ นกิน
เฮากินคักกิน
จ้ากินคักกินแน่แต่ก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะ
แน่กินมักวาก็ กินมักวากำกินมะม่วงก็กินจนสิเบิดต้น ซื่อๆจังเลยบ่ท้องแข็งแรงอีหลีว่ะ
จ้า
เอ้า หั่นเครื่องครับผม
จ้า
ตะไคร้ต้องหลายๆคุณแม่ บ่ต้องย่านเปลืองนะ
จ้า
หอมๆเอาตะไคร้หลายๆหอมแดง สะระนงสะระแหน่อันนี้ สะระแหน่บ้านเฮาครับผมนี่
ผักแพรวต้นหอมผักชี
แล้วก็ นั่นแหละครับอะไรหอมๆจัดไปเลยมื้อนี้เฮาสิเน้นหนักในเครื่องเลยยกกำลังสองเผ็ดๆจัดจ้านไปเลย
จ้า จ้า บ่
โอ้บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
มื้อนี้
บอกถึงว่า
สิกินได้เต็มที่อยู่ดอกกุ้งมันบ่ตายจักโตคนหัวก็ขึ้นจากอันบ่อว่าซั่น
แม่นี่เลย ไปเจอพอดีครับผมไปเจอครับผมหมู่พวกกันนี่ละ
จ้า
สิกินแบบแซ่บๆนัวๆเนาะ
จ้า
ปกติก็โดนๆเจอที่นั่นนะครับผม ขึ้นมาก็กินเนื้อกินไข่เปลี่ยนบรรยากาศมั่ง
จ้า
กระดิบคือเก่าได้ล่ะนะ บอกถึงว่าก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศจาก
มันก็ได้รสชาติก็นั่นเองก็สุกเวลา
จากดิบพุ่นกับมาดิบนี่คือเก่าล่ะครับผม
จ้า
เอา ดิบคือเก่าเอาให้เพิ่นเตรียมด้วยกันครับผมเดี๋ยวสิปรุง
จ้า ก็กินกันทั่วไปล่ะพี่น้องก็เห็นกินกันทุกคนอยู่จ้าเห็นตั้งหุ่มอัน
แมน
หุ่มมัน ลั่งกุ้งอยู่ว่าซั่น
บ่
จ้า
ไปถึงเขาเจ้าแย่งกันเลยบ่
จ้า ลงใหม่ๆกุ้งสดๆนี่
ปกติเพิ่นขายจักบาทล่ะคุณแม่
เพิ่นขายขีดละ 50 ขีดละ60 บาทบ่
ขีดโอ้ก็ถือว่าแพงนะขีดละ60เนาะ
แต่ว่ามันก็สดจ้ะ
โอ้
ขนาดเห็นใจเพิ่นอยู่ดอกมันก็
ท่านผู้ชมเอ้ยเลี้ยงกุ้งเด้อครับผมสิบอกกันไปมีเวลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงหอย หอยจูบบ้านเฮานี่ เลี้ยงปูอันนึงอะนะเลี้ยงโลดท่านผู้ชมเอ้ยมีสิทธิ์รวยแล้วก็อย่าลืมอีกอันนึงเลี้ยงไข่มด
บ่เน้นเครื่องหลายดอก
เลี้ยงไข่มดแดงครับผม
มันจะกินโตยาก
เลี้ยงไข่มดแดงพร้อม รับรองว่ารวยแน่นอนครับผมโลละ600เนาะลองมาแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เอาเดี๋ยวคุณแม่จัดการละเขย่าละ เอาละครับท่านผู้ชมเตรียมงานเตรียมการเตรียมพวกเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้ว เปิดเบิ่งโอ้อ๋อคุณแม่ใส่หยังก่อน
เกลือหนึ่ง
เอาเกลือโอ้ใส่เราต้องปิดไว้ดิ
จ้ามันสิเต้นออกหมด
โอ้มันถือพริกมันก็สิคือคนตัวแสบตัวครับผม ต้อง ใส่เราต้องปิดครับผมโอ้ บ่ไหวตัวนี้เนาะกินยากกินซ่าด้วย
สี่ผงนัวจ้า
อ้าว
น้ำปลาแดกจักหน่อยกัน
โอ้ขาดไป น้ำปลาแดกเอาทั้งปิดทั้งนี่เอา โอ้โหมันถือกันนี่มันดิ้นเลยตัวน่ะ
น้ำปลาแดก
เอา
ตะไคร้หอม ต้นหอมผักชีใบมะกรูด
ผักแพรวก็มี
ผักแพรว
แล้วก็สะระแหน่
สะระแหน่จ้า
เอาใส่ลงไป เอาเขย่าแม่
เย้า
บักนาวท่านเลยโอ้อ๋อบักนาวเลยเอาใส่ไปปิดไปน้ำครับท่านผู้ชม ของแซ่บบางทีแล้วมันกินยากครับผม
อันไหนปานนั้นยังเต้นออกได้อยู่
เต้นออกมากับมวมใส่ปากกันล่ะ เอา
สุดท้าย
เอา โอ้โห ปานฟัดไฮโลปานเนี่ย เออ สามตำเด้อ
สามตำบ่ อ่ะเรียบร้อย
เขย่า เอามาลิ้นมึงเด้อ โอ้โห เปิดมึงดู เดี๋ยวเอามาลิ้นมึงกันนะโอ้โห เต้นดงเดงดงเดงอยู่เอาขึ้นมาคุณแม่เอาขึ้นมา เบิ่ง ลิ้นกัน
สุดยอดสุดยอด
แม่งจางแม่ จาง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 เอาอันน้ำปลาแดกมาใส่อีก เอา
เกลือ
นัวน้ำปลาแดกคุณแม่
นัวน้ำปลาแดก
มัน
สุดยอด
ละบาทเนี่ยพ่อละบาทเนี่ยคือที่พ่อจะดอกเขย่า อ๋อ
นะโอ
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่
้
ง
ย
อื้อหือดุงเดงดุงเดงบัดเอา ไปไปมามามาจัดผักเขาบัด
ไปหาหมอกินข้าวบ่เนี่ย
เรียบร้อย
จ้า
มาท่านผู้ชมไปกินข้าวนำกันบัดเนี่ย
จ้า เฮ็ดแล้วแล้ว กุ้งเขย่าว่าซั่นว่าเห็นแต่เขาเจ้าไฮโลเจ้าของมาอั่น
สวัสดีครับผม
เขย่ากุ้ง
เตียงต่ำเตียงสูงอยู่ในเบิดมือครับผมหาแต่แน่อยู่แน่กินมาฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางบ้านครับผม
เต็งต่ำเต็งสูง มาเด้อมาเด้อ จ้า
ไอ้กินแซ่บๆนัวๆมื้อนี้ผักก็หลากหลายได้มีแต่ผักพื้นเมืองเนี่ย
เออ เต็มถาดผ้าเขาเลยมื้อนี้จ้า
ผักกาดจอง ใบบัวบก ผักกาดยอโอ้
อืม
หลากหลายครับผม หาแนวอยู่แนวกิน
มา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 
พ่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อยากนำ
แซ่บๆนำกันจ้า
ทรมานคนกินข้าวบ่ได้ครับผม
ลองเบิ่งกันนะกุ้งเขย่า
มาเด้อมา ครับผม อันดับแรก คุยด้วยผักนอกเนี่ย
อืม
กินหยังกะ คิดฮอดบ้านแหล้วครับผมกินแนวเจ้าของมักนี่ล่ะ
โอ้ เขย่ากันสดๆเลยเนาะ กินแข็งๆสองตายายมื้อนี้
โอ้หอมผักกันละผักกัน ไอ้สันแหน่
แต่เนี่ย
บ้าน หอมผัก
อืม เข้ากันคักมื้อนี้ กับผักบ้านๆ
ก้อยกุ้งที่มันต้องรสจัด เงินเผ็ดๆ
ขายดีดีตักน้ำกับท่านลูกค้าแม่ค้าก็ได้
ยังว่า ภายภาคหน้านี่คันไผอยากรวยนะครับผม เลี้ยงกุ้งฝอยได้เลี้ยงหอยได้ ว่า เลี้ยงแมงดาได้เลี้ยงอีปูได้
เพิ่นเฮ็ดมาแล้วเฮ็ดมา
ที่สำคัญ เลี้ยงไข่มดแดงได้รวยครับผมโลละ600-700บังคับให้ออกนอกฤดูกาลแห่งดี คนนั้นรวยทันทีเลย
เดี๋ยวน้องเห็นเพิ่นยืนมุงมุงมุงอีหยังเลย ย่างไปเบิ่ง เพิ่นตักให้เห็นๆเลยนะ มันก็คืออยากตัวบัดนี้
ยังตายอ่ะ
ออเดอร์รอบแรงหลายยายน้องเลยกินอย่างเดียวแก่น
ทำนี่แหละครับผม อยากกินหลายอย่างมันเลือก จริงๆแล้วกินก้อยกุ้งนี่ขึ้นฮอดบ้านเลยเนี่ยคิดถึงสมัยตะกี้โอ้คือมีความสุขกันไปลองกุ้งวันนั้นยุคเคลื่อนนั่น อันนั่นน่ะ ทางไปบ้านน้ำแค้น ศรีวิไลบึงกาฬ ผู้เพื่ออายเป็นคนลอง เจ้าของจับใส่ปาก
หมู่บอกว่าป่านยายน้องไปจมเสี้ยหยามองใดน้องจาน <laughs> สมัยยายน้องเป็นเด็กหน่อยไปขอจมน้องจาน
หอยขั้นกันหลายหลายท่านผู้ชม หอยขั้น โอ้ยเทื่อจะได้กินกุ้งเทื่อละอัน เทื่อละก้อยเองเนี่ย ประทานโทษ ยังขึ้นมากันหอยอันเก่าหอยขั้นอยู่จวกกวกกวกอยู่ ทรมานแม้แต่ไม่กิน
<laughs> มันละกะลายได้หอยขั้นเอายังเต้นอยู่
จ้างสู่ตายครับผม ย้อนไม่น่ากินอย่างอื่นหรอก ทุกมื้อนี่หอยขั้นกับสูญพันธุ์เดือนเลย
บ่เห็น
คือกับหอยปังหอยหน้า
คือเห็นเขาบ่ได้ลงน้ำ
บ่
เห็นปะ
จุ่มบ้าน ก็มีวิธีกำจัดมันอยู่
ไม่กินยอมแต่น้อย
เนาะ
คุยคำใหญ่ๆในเปียงแซ่บๆ
กินอยู่นี่
ผักกาดหน่อย
จริงๆแล้วก้อยกุ้งนี่ของครูมันเลยคือผักกระโดน นะ ผักกระโดน โอ้เข้ากันคักเพราะมัน ผักกระโดนผักเมกมันจะฝาดนะ
ไปสู่หัวจะไปพอกุ้งสิเนาะ
มันเลยครับว่า ยังสู่สองพันอยู่ไหม
ผักเม็กผักกระโดนเตี่ย
อันเห็นกุ้งปั๊บเนี่ยผักกระโดนเนี่ยต้องมี
ซื้อไปปลูกง่ายดูหลายก็สิตายละ
มันแล้วใหญ่
เกลือไล่สุกบางไงเนาะคือแซ่บเนาะ
ออมใส่ไก่ก็แซ่บ
เกี่ยวว่าพันธุ์ใดแน่เนาะ ทั้งไล่ทั้งขาว โอ้ นวลเอานวลเอา แซ่บคัก
โอ้ คักคักคักนวลกินเท่านึง คำเขาหน่อยๆหยุมครับแม่
<laughs>
ประเภทกุ้งร้ายเนี่ย บึงของหลงนะ เพื่อบึงของหลง
เพิ่นเพชรจังได๋เอา
โอ้ยไปสอนเอาเนี่ย
บ่
แต่ว่ากี้ ทุกมือนี่เป็นอุทยานแล้ว หาไม่ได้หรอกเขาจับ
บ่
เอาไป สมัยกี้นครยุทธเซกา ไปกับพวกไอ้ติ้งไอ้ศูนย์ ไปสอนกุ้งกัน ม่วนนี่อย่างตัว สอนปลา2 บาทก็ได้กินแล้วกุ้งหลาย เขาไปน้ำแรกเนี่ยสอนกุ้ง ย่ำมือแรกกับย่ำมือเศร้า
แม่น
มันเศร้ามืด
เพิ่นเอาผ้าเขียวไปลากเนาะไปยามมื้อแลง
เขาเจ้าหู้ตัวเป็นผู้บรรยายชาวบ้าน กัน ลองย่ำขึ้นก็ได้อยู่ ย่ำมือแรงก็ได้ย่ำมือเศร้าก็ได้แต่จะย่ำเว้นเจ้าอย่าไป
ยามขึ้นเดือนหงายไปลองกุ้งติเขาเจ้าว่า
กุ้งมันลงเลิก
บ่
คันน้ำเว้น มันน้ำมันฮ้อน
น้ำมันฮ้อนอ๋อ
เขาเจ้าหู้ หมองใดมีแหน่หลายๆโอ้กุ้งฝอยหลายอย่างตัวมันไปอยู่หมองนั้นเนี่ยมันเย็นมันน้ำเย็น อันน้ำหิวเขา จักปลาจักกุ้งอันปนกันอยู่น่ะ ก้อยใส่เลย ปลาซิวปลาซอยอ่ะ แนวน่ะ เจ๊ก็เบิด กี่ท่านเก็บนะหิวคอก็หิว ก็ลูกๆเนี่ยแกงสวิงได้ ข้าวคั่วหอมใส่เข้าไปเลย
เห็นแต่
อ้าว
นวลกันโลดติ ครับพ่อใหญ่เสาคือกัน เอามั่งสิเล่าสิมาเด็ดนี่ออกกันเด้ เด็ดหนวด
โอ้บ่ได้ เนี่ยมันเสียเวลา บาดนี้อันเหลือพวกมันตายน่ะมกบาดนี้ มกไหนมกไปโลดละ บ่เก็บหยักกินยังกินยาเที่ยวตอนกิน ม่วน แต่หาบรรยากาศเก่าๆกับยากแล้วครับแม่นทุกมื้อนี่ เพราะว่าพื้นที่ตรงใดมันก็เฮ็ดเป็นที่สงวนไว้เพื่อให้ลูกให้หลานได้กินต่อไป
หนองธรรมชาติตะกี้เดี๋ยวนี้เขาจะกระถมหมดแล้วเด้ยายน้องไป
แม่น
บ่ค่อยเห็น
อีกอย่างหนึ่งเขาก็สงวนไว้ซะ
ค่ะ
ปัญหาคือ คนทุกมื้อนี่หาขาย
อืม
บ่หากินคือคนตะกี้
ก็ธรรมดา
มันก็เลยเบิด
เงินทองมันหายากเนาะ
บัดนี้เขาก็เลยต้องสงวนไว้เป็นจุดๆๆไว้
อืม
เวลาน้ำหลากมา มันก็จะแพร่พันธุ์ต่อไป มันต้องเฮ็ดแบบนั้นนะครับบ่เฮ็ดแบบนั้นตายเบิด ปูปลาหน้าเงือกนี่บ่ได้กินดอกรุ่นลูก ได้กินปลาเลี้ยง จังไดก็ ซอยกันอนุรักษ์เป็นกุดๆไปเป็นจุดไป คือจังแถวซิวไล่แถวเมืองกาญ กุดทิมเอ้ย ห้วยเลิกเอ้ยเดี๋ยวก็จะ เป็นจุดอนุรักษ์เขาเจ้า อ่างเก็บน้ำหม้องนั้นหม้องนี้เขาก็เฮ็ดเป็นอนุรักษ์ไง อยู่บ้านก็มี เวลาน้ำหลากมามันก็ไปแพร่พันธุ์ของมันเองแล้ว ก็ได้กิน
โอ้ แซ่บคักแซ่บคัก
จะให้ อุดมสมบูรณ์ขึ้นไปกินมันกลับเป็นไปบ่ได้ดอก ตะกี้ไปหน้าคือไปหน้าล่ะ เอาแต่ข้าวไป กับเกลือนั่นล่ะ ของกินอยู่หน้าเบิด
ซาสิปิ้งเขียดป่นอันซาสิปิ้งเขียดป่นเขียด ย่างไปเหยียบใบตองสี่ห้าใบใบตองใส่ต้นสะแบงก็พอแล้วยายน้อง
มัน มัน
<laughs> นักหากินเลย
มัน หลายครับ ทุกมื้อ ไปหน้าพกโทรศัพท์อย่างเดียวครับผม ฮัลโหลเอาน้ำไม่ละด้า เอากาแฟพร้อมเพิ่นว่า กาแฟน้ำ อันซื้ออัน กับข้าวอยู่ให้แม่สมมาพร้อมเด้อเพิ่นว่า <laughs> เป็นจังซั่นเด้แม่นทุกมื้อ ปลูกหยังกินบ่เป็นเลย ซื้อกินอย่างเดียว เทศก็แบบนี้เทศกินได้ อยู่บ้านนอกกับในเมืองพอๆกัน
อืม
กินไปน้ำเว้าโน้หัวม่วนกันไปพร้อมเว้าถึงอดีตไปพร้อมครับผม บอกให้ลูกหลานฟัง จะรุ่นพ่อรุ่นแม่เป็นยังไงนะ ได้รู้
เจ๊น้องเหยียบใบตองสิบ่อยฟัง
เนาะ
ไปถืองูดังแห ป้ามันจับถือขาเขียดจับถือหางงูดังแหยกขึ้นโอ้ย
ใครอยู่งูดังแหบ่งูแมวเศร้ามันยังมักอยู่ใต้กันนั่นใบตองท่าเนี่ยมักอยู่มันหากินเขียด
บ่ แต่มื้อนั้นก็บ่ไปเหยียบใบตองเลย
เปิดปั๊บคุบปั๊บเปิดปั๊บคุบปั๊บเลยว่าคุบหัวงูคุบ แล้วห้อยนี่คุบถึงหัวเลย งูแมวเศร้า มันฉกบ่ทันมันพอดีโอ้ยเลอะตายไป ติดนิสัยเด้ไว้เด้ เปิดปั๊บคุบปั๊บคุบปั๊บ
แม่น
ยานมันโดดเหรอ
เหยียบปั๊บคุบปั๊บ
ดีแต่คุบหัวงูแมวเศร้าซื่อๆให้มันตายขอหล่อตะกี้แห่งวัคซีนแห่งบ่มี อันนี้ก็อย่าว่ากันนะครับผมเว้าถึงอดีตเถอะว่าเว้าให้ลูกหลานฟัง
มันก็มีความสุขเลย
เว้าให้ลูกหลานฟังว่าอดีตพ่อแม่หากินแบบใดอยู่แบบเดิม เว้าลูกหลานบางคนก็บ่เชื่อหรอกว่า <laughs> มันแม่นอยู่บ่เจ้าเคยเป็นแบบนี้อยู่บ่ แม่นครับผม บ่แม่นกับเพิ่นก็อาจจะเป็นลูกข้าราชการเพิ่นอาจจะบ่ได้มาคุกคีแบบนี้ แต่เรานายฮ้อยน่ะโอ้แบบนี้เลย
โอ้ มีมื้อนี้กินข้าวคักกินข้าวแน่พี่น้องเอ้ย มาคือถึกปากแต่ มึง
กินย่ำๆคาล่ำเบิงทองนี่แหละ ครับผม เอาละครับผมอิ่มแล้วครับผม เหลือก็ติครัวที่ยังไปไว้ฝาก พ่อกินละอ้วน
อ้วนดีพี่มัน
ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ง่ายๆมื้อนี่
จ้า
อาหารของแท้เลยมื้อนี่ โดดดงเด้งดงเด้งนะครับผมแซ่บๆนัวๆกัน
กินอิ่มแล้วยายน้องก็สิไปเฮ็ดคั้นส้มตอนให้เพิ่นออเดอร์หลายจ้ามื้อนี้
ออเดอร์หลายทึ่งอูใส่ขอด
จ้า เทิงใส่ขอด
นายฮ้อยก็สิไปวีซิงของนายฮ้อย ไผลองวีซิงอยู่ก็กดติดตามนั่นแม่นนายฮ้อยพร้อมเลยเด้อล่ะ
กลัวยายน้องสิได้ตอบคอมเมนต์ก็สิเฮ็ดออเดอร์แล้วๆพุ่นเด้อจ้าเด้อ
ครับผม
ตอบช้าตอบเร็วก็อย่าว่ากันจ้ายายน้องตอบจนนอนหลับคาหม่องจ้า
เตือนอีกอย่างหนึ่งเด้อสำหรับมิจฉาชีพเนาะ
จ้า
ที่นายฮ้อยลงเบอร์โทรไว้ในเพจบ่แม่นว่าให้มายืมเงินนายฮ้อยเด้อครับผม
จ้า
โอ้เดี๋ยวนี้ยังนายฮ้อยเจอหลาย คนแหละนายฮ้อยเขียดนะ มายืมเงินเทื่อละ100 200นี่ความลำบากจังซั่นนี่นะก็โอนไปให้ก็หายจ้อยหายจ้อยเมื่อคืนนี่เจออีกรูปแบบนึงอ้าวเลยบอกโอ้ยบ่ไหวนี่นายฮ้อยกับ
จ้า ก็สร้างเพิ่นเถาะเพิ่นสิฮู้จักแก่ใจเพิ่นล่ะเจ้า
นายฮ้อยบ่แม่นคนรวยนะครับผมบ่มีเงินคือกันล่ะครับผม
จ้า ก็ทำมาหากินด้วยกันจ้า
ทำมาหากินกันครับผมดังนั้นต้อง ไผโทรมานี่นั่นนายฮ้อยก็น้ำตาตกได้คือกันโอ้ย
จ้า
เพิ่นทุกข์แล้วเพิ่นค่อยโทรมาแต่ว่าคนทุกข์เจอคนทุกข์ครับผม
จ้า จ้า
จั่งใดก็อย่าว่ากันนะครับผม
จ้า สำหรับมื้อนี้ยายนงกับนายฮ้อยขอตัวก่อนเนาะ
อย่าใส่หมายเลข เดี๋ยว อย่าใส่หมายเลขนี้ในการโทรแบบนี้เถอะ
บ่
นอน ผมนอนบ่หลับครับผม คิดนำคือกันเด้
คิดนำอยู่เนาะติ
มาครับ จั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะ อย่าลืมเรื่องโควิดนะ ปฏิบัติตามหน่วยทางราชการเพิ่นบอกให้ปฏิบัติจั่งใดนะ ใส่หน้ากาก สวมหน้ากากเนี่ย กินอาหารกะจั่งใดให้อยู่ห่างๆ กันเนาะ
จ้า
เอาตามมาตรการของราชการเพิ่นเด้อครับเด้อดูแลคนใกล้ชิด
จ้า
ดูแลคนรอบข้างครับผม ดูแลครอบครัวให้ดีๆ ครับผม
ค่ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
จ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
สวัสดีจ้า ขอตัวก่อนเด้อจ้า ฝากด้วยจ้าเด้อ ฝากความคิดฮอดคิดถึงนายฮ้อยเผือกจ้า